จะโง่ไปถึงไหนจะไปรวยไปถึงไหนคนไปสร้างตนเองให้รวยนี่โง่ทุกคนนะ ไปหลงเป็นนายทุนไปหลงติดลาภยศสรรเสริญโลกียสุขโดยเฉพาะไปติดเงินติดทองติดรายได้ไปหลงความโง่จากมนุษย์ในโลกมาครอบงำแต่คนมาทำตนให้ให้จนลงไปจนลงไปแล้วอยู่อย่างสง่าอยู่อย่าง คนจนที่ไม่อดอยากคนจนที่อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ด้วยอะไรอุดมสมบูรณ์ด้วยของกินของใช้โดยเฉพาะของกินแล้วก็แจกของกินเนี่ยแหละ
ยามนี้ท้องทุ่งนางดงามน่า
พ่อครูก็เน้นย้ำที่จะต้องสร้างกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยนะทำกสิกรรมไร้สารพิษสร้างอาหารให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
มอง
และก็ที่เหลือก็เหลือแจกนะให้เป็นสภาพที่ว่าให้พอกินพอใช้เสร็จแล้วก็แจกจ่ายเจือจานกันออกไปในลักษณะของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจนะ เมื่อเช้าพ่อครูก็ได้พูดถึงว่าโอ้พ่อครูนี่ภูมิใจมากถ้า นักเรียนนะสัมมาสิกขาเนี่ยนะ นะพากันทำกสิกรรมไร้สารพิษโตมาก็พากันทำกสิกรรมไร้สารพิษผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดแล้วก็ไล่แจกคนในโลกเลยเนี่ยพ่อครูจะภูมิใจมากเลยว่างั้นจะชอบใจภูมิใจมากเลยแม้ไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นๆเนี่ยมีแต่อาชีพกสิกรรมไร้สารพิษอย่างเดียวนี่ก็อยู่รอดแล้วชีวิต เพราะอะไรเพราะเราจะมีอาหารการกิน ที่ดีและก็ไปแบ่งปันเกื้อกูลผู้คน ไม่ต้องกลัวเพราะครูว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้อุตสาหกรรม นะไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้อุตสาหกรรม เรานี่ไปแจกเลยว่างั้นนะเราไปแจกเลยเราจะเป็นมหาอำนาจทางกสิกรรมไร้สารพิษ พาชีวิตเราอยู่รอด นะกสิกรรมไร้สารพิษจะพาชีวิตเราอยู่รอดและเอาไปเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป
โลกวันนี้โหดร้ายยิ่งกว่าที่เห็น กลับมาหาสาระจริง
เพราะสิ่งที่สิ่งที่จำเป็นสำคัญสูงสุดในชีวิตของคนเรานอกจากปัจจัยสี่คือเรื่องอาหารสี่แล้วเนี่ยนะคะ
มันมีเหตุ
คือตั้งแต่อาหารกายไปอาหารใจเนี่ย
โลกเขาถือกันเหลือเกิน
เราก็จะมี
ได้อย่างนี้
สิ่งที่สำคัญที่เป็นสมบัติแท้ของคนทุกคนของทุกชีวิตเลยอะนะคะก็คือมีมิตรดีความดีนี่คือสิ่งที่จำเป็นสูงสุดในชีวิตอะค่ะนั่นแหละก็คือพอเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะมาสร้างพวกอาหารที่อาหารที่เป็นอาหารกายอาหารใจเนี่ยได้ง่ายขึ้นอย่างอาหารกายพอมีหมู่มิตรดีมันก็จะมีพลังในการสร้างสรรค์พวกนี้ใช่ไหมคะ
ที่เอาไปเป็นไม้ที่หมากันยา กันยาไม่เข้าใจ
สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ต่อชีวิตที่เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ชีวิตเราจำเป็นต้องมีจริงๆอะค่ะ
นี่โอ้โห คนที่คนนี้คนรวยใช่ไหม
นั่นแหละ พอเรามี
มันก็จะคนรวยเพราะเชื่อฟังคนรวย
มีหมู่มิตรดีมี
โอ้โห
เพื่อนดีมีหมู่มิตรดีมีอะไรนะ
คนรวยเหมือนที่เราคิดดีๆก็เป็นคนดีนะคนรวยเนี่ย
มีความดีนะคะก็คือองค์ประกอบสำคัญและที่จะทำให้เราสร้างพวกอาหารใจอาหารกายได้อะค่ะ
มีเงินตั้งหลายร้อยล้านก็ยังเอาวิธีอย่างนี้เลย
ก็แค่นี้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เขาไปหาเขาต้องไปหาโรงพยาบาลง่ายๆเลยแต่ไม่หา